The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นความสัมพันธ์รักเก่าคนเก่าๆนะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์เก่าๆคนรักเก่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดี๋ยวมาดูซิว่าเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆบ้างเนาะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ราชาเหรียญ เดทนะคะ อันนี้ สี่ไม้ แล้วก็ The Fool ใต้สำรับเป็น The Star The Fool คืออะไร The Fool สี่ดาบ The Star คือคนรักเก่าความสัมพันธ์ Justice Death คือหนึ่งดาบ โอเค หมอรู้สึกว่าคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ คุณยังรู้สึกมั่นคงกับเขาอยู่นะคะ มั่นคงจริงจังหนักแน่นอยู่เนาะ มากๆด้วย แต่อาจจะนิ่ง เพราะว่าความสัมพันธ์มันจบไปแล้ว ตัดจบเคลียร์ไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่หรือตัวเขาก็ได้นะคะ มีแฟนมีครอบครัวอะไรไปแล้ว แต่การเริ่มต้นใหม่มันดูนิ่ง ถึงแม้จะอยู่ด้วยกัน แต่ความรู้สึกมันดูนิ่งมากนะคะ คือเหมือนคุณก็ยังมีความหวังอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆ มีการคิดพิจารณาชั่งใจตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาไงดีนะคะ เดี๋ยวดูต่อซิว่าคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนนี้จะเป็นไงบ้างนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน น่าจะเป็น The Lover หรือเปล่า ไม่น่าใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ มันเป็นไพ่ที่แบบ The Chariot The Chariot นะคะ แล้วก็สิบถ้วย คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ ราชา สิบถ้วย แล้วก็ราชาดาบ The Chariot คืออะไรสิ คือ The World นะคะ หมอรู้สึกมันนิ่งมากอ่ะ มันดูนิ่ง คุณเหมือนรอคอยคนรักเก่าอยู่อ่ะ อืม อยากไปหา คิดถึงนะคะ ดูได้จากหน้าไพ่ The Chariot กับ The World คือแบบคิดถึงมาก อยากกอด อยากอยู่ด้วยกัน คิดถึงไออุ่น คิดถึงกลิ่นกาย ความสัมผัส ความอะไรอย่างเงี้ย ความอบอุ่น ความผูกพัน มีค่อนข้างมากนะคะ แต่เหมือนมันมีการตัดสินใจอะไรไปแล้ว ตัดจบไปแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่ายังไงต่อ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนนี้เนาะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาจจะมีการเดินทางมาหากันติดต่อหากันก็ได้นะคะ The Chariot กับ The World เนาะ เด็กถือดาบนะคะ อัศวินไม้ เก้าไม้ ไอ้เก้าดาบนะคะ แล้วก็ The Moon เออ มีการตัดสินใจอะไร อาจจะเหมือน มันยังมี passion อยู่ตรงนี้อะค่ะ อืม แล้วก็ มันเหมือนมีการตัดสินใจอะไรไปที่แบบรวดเร็วปุบปับกระทันหันนะคะ ทั้งๆที่ยังมี passion อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเขาเนาะ ทำให้เครียดคิดมากนะคะ กังวลคิดถึงคิดมาก เก้าดาบกับ The Moon เนี่ย อืม เพราะว่ามันยังรู้สึกคิดถึงคิดถึงอะค่ะ ราชินีเหรียญยังมั่นคงอยู่ ราชาไม้ มี passion มาก หนึ่งถ้วย อยากเริ่มต้นใหม่ สองเหรียญ อยากวนเวียนกลับไป สองเหรียญคืออะไร แปดถ้วย แต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนถึงหันหลังให้กันอะ คุณสองคนก็ยังรู้สึกถึงกันอยู่นะคะ อืม เนี่ย หมอคิดว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกันใช้เวลาร่วมกัน เดินทางกลับมา สามถ้วย หกดาบ หกดาบคืออะไร หกดาบ ห้าเหรียญ เพราะได้ตั้งแต่หนึ่งถ้วยกับสองเหรียญแล้วค่ะ มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ถึงจะหันหลังให้กันนะคะ คุณก็ยังมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่ มันหันหลังไปไม่สุดอะนะคะ จบก็จบไม่สุด เนี่ย จะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะเดินทางกลับมาแบบห่างๆกันไป ใครสักคนหนึ่งจะมาตื้อมาง้ออีกคนนึงนั่นแหละ จะเข้าหานะคะ เจ็ดเหรียญ เพราะว่าห้าเหรียญเจ็ดเหรียญก็คือเหมือนอยากกลับมาที่จะให้ความสัมพันธ์มันคงอยู่ แล้วก็รักษาเอาไว้อยู่ ยังไม่อยากปล่อยไปนะคะ อืม Judgment เด็กถือถ้วย เอ้ย อัศวินถ้วยนะคะ หรือเด็กถือถ้วยนี่แหละ แล้วก็ Temperance หมอคิดว่าเขาจะมาหาคุณหรือคุณไปหาเขาตัดสินใจแล้วนะคะ เพราะว่าคิดถึงยังสนใจอยู่ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น สามดาบ ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นรักสามเศร้าหรือมีเรื่องราวเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่ สามดาบคืออะไร เก้าไม้ อุปสรรคปัญหา เยอะแยะมากมายก็ตาม แต่ก็ยังรักยังคิดถึงอยู่ ราชาถ้วย ราชินีไม้ มี passion มาก มีแรงดึงดูด มีความเสน่หา หมอรู้สึกว่าถึงมันจะเป็นรักสามเศร้า รักซ้อน หรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจ อะไรก็แล้วแต่คุณกับเขาก็ยังมี passion มีแรงดึงดูด มีความต้องการกันอยู่ดีนะคะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ ยังไงก็จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ โอเค มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนตุลาคมนี้เนาะ สามใบนะคะ คิดบวกนะคะ คิดบวกเข้าไว้เนาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็คิดบวก ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า เอ่อ เทพที่คุณนับถือก็ได้ สวดมนต์เพื่อให้คุณได้แบบคิดออกหรือว่า เอ่อ ให้ท่านนำทางให้นะคะ forgiveness ให้อภัยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาหรือให้อภัยตัวเองนะคะ ขออีกสามใบกับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนนี้เนาะ เนี่ย romantic feeling นะคะ คุณกับเขาอ่ะมันมีแรงดึงดูดกันมากนะคะ อยู่ด้วยกันก็จะแบบดึงดูดกัน แล้วก็ความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะมันคือเรื่องจริงนะคะ มันคือเรื่องจริง ฮันนีมูนจะได้ใช้เวลาร่วมกันตอนเจอกันแน่นอนนะคะ ไพ่ใบหนึ่งอ่ะ <coughs> บอกว่าคุณกับเขาอ่ะ passion หรือแรงดึงดูด มันไม่มากพอที่จะประคองความสัมพันธ์เอาไว้ต่อได้นะคะ คือหมอรู้สึกว่าช่วงที่ห่างกันไปจบกันไปอ่ะอาจจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่เวลากลับมาได้อยู่ด้วยกันอ่ะ มันจะมีความรู้สึกให้กันนะคะ อืม อยู่ดีเนาะ ประมาณนี้นะคะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สวัสดีค่ะ